ที่เห็นตึกเยอะๆนะครับไม่ใช่อาคารที่ใช้เรียนนะครับจะเป็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Harvard นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ผมมั่นใจว่าไม่มีใครไม่รู้จัก Harvard นะครับเพราะที่นี่คือมหาวิทยาลัยอันดับที่หนึ่งของโลกมาอย่างยาวนานนะครับ มีนักเรียนเอเชียอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมหาวิทยาลัยนะครับหรือคิดเป็นสัดส่วนง่ายๆคือหนึ่งในห้านะครับมีนักเรียนต่างชาติมากถึงหนึ่งร้อยสิบประเทศที่แตกต่างกันด้วยกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพามาดูว่ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกเขาใช้ชีวิตอยู่กันแบบไหนแล้วตึกแต่ละตึกเนี้ยเขาเป็นอย่างไร ไปชมกัน จุดเริ่มต้นของ Harvard เนี่ยเริ่มต้นที่นี่นะครับตรงนี้ที่อยากให้ดูเนี่ยคือลักษณะการตกแต่งของตัวสถาปัตยกรรมของ Harvard นะครับ สิ่งที่เขาชอบใช้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นอิฐแดงนะครับอันนี้คือเขาต้องการที่จะรักษา traditional ความเก่าแก่ความขลังของตัวมหาวิทยาลัยเอาไว้นะครับเพราะที่นี่คือมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ตั้งขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะครับอาคารถัดมานะครับก็คือ Science Center ครับ Science Center เนี่ยเป็นอาคารที่นักศึกษาของ Harvard ส่วนใหญ่เนี่ยมีการเรียนการสอนกันที่นี่นะครับภายในอาคารเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนห้องเลคเชอร์ที่เหมือนกับมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนอื่นๆทั่วๆไปนี่แหละครับและตรงนี้ก็คือรูปปั้นของจอห์น Harvard นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีผู้คนเยอะแยะมากมายเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปกับจอห์น Harvard แล้วเขาก็จะลูบรองเท้าของจอห์น Harvard ไปด้วยนะครับเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะเขามีความเชื่อว่าใครก็ตามที่มาลูบรองเท้าของจอห์น Harvard เนี่ยเขาก็จะได้กลับมาเยือนที่นี่อีกนะครับ ที่เห็นตึกเยอะๆไม่ใช่อาคารที่ใช้เรียนนะครับจะเป็นหอในนะครับ ที่ Harvard เขามีหอในอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดตึกด้วยกันนะครับสาเหตุที่เขามีหอเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่านักศึกษาของ Harvard ในระดับชั้นป.ตรีนะครับจะถูกบังคับให้อยู่หอตลอดทั้งสี่ปีเลยนะครับโดยที่เขาไม่สามารถเลือกได้ว่าอยากที่จะอยู่ตึกไหนนะครับเพราะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะใช้ระบบสุ่มแต่เขาสามารถเลือกได้ว่า อยากที่จะอยู่กับใครนะครับโดยที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีระบบระบบหนึ่งที่ชื่อว่า blocking group นะครับ ผมอยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ blocking group เนี่ยคือเขาจะให้นักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย เลือกจัดกลุ่มไม่เกินแปดคนนะครับในหนึ่ง blocking group และเขาก็จะการันตีเลยว่าใน blocking group นั้นเนี่ย จะได้อยู่ในอาคารเดียวกันอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเขายังสามารถเลือกได้ว่าอยากที่จะให้ใครคนไหนเป็นรูมเมทที่จะอยู่ห้องเดียวกันกับเขานะครับโดยที่ในทุกๆอาคารเนี่ยจะมีโรงอาหารมีห้องสมุดและก็มีฟิตเนสเป็นของตัวเองนะครับเดินถัดมานะครับจะพบกับห้องสมุดของ Harvard นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าห้องสมุดของที่นี่เนี่ยเขาใหญ่จริงนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเพียงแค่อาคารข้างหน้าของห้องสมุดเท่านั้นนะครับ เพราะเขายังมีชั้นใต้ดินที่ลึกลงไปอีก หก ชั้นด้วยกันนะครับ ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยทั่วไปเนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของความกระชับ เงียบหนังสือไม่ต้องเยอะมากจะได้หากันง่ายๆนะครับ แต่ที่ Harvard เขาทำออกมาเป็นอาคารขนาดใหญ่เลยนะครับ มีหนังสืออยู่ทั้งหมด เจ็ด ล้านเล่มด้วยกัน และที่นี่ก็คือห้องสมุดในมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ และที่นี่ก็คือ Memorial Church นะครับ สาเหตุที่เขามีโบสถ์ในพื้นที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่า Harvard เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่ก่อตั้งโดยนักบวชนะครับ และที่นี่ก็คือ Harvard Common นะครับ Harvard Common เนี่ยเป็นสถานที่ไว้สำหรับอ่านหนังสือนั่งเล่นนั่งชิลคิดโปรเจกต์หรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีพื้นที่แบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่ฮอตที่สุดสำหรับเด็ก Harvard เลยนะครับ ก็คือเด็ก Harvard เนี่ยชอบมาที่นี่กันมากที่สุดนะครับ เหตุผลเนี่ยง่ายๆเลยครับ เพราะที่นี่เนี่ยเขามีปลั๊กเสียบทุกที่เลยนะครับทำให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องพก power bank ให้หนักกระเป๋านะครับเขาสามารถที่จะเสียบชาร์จมือถือชาร์จแล็ปท็อปได้อย่างสบายๆเลยนะครับ และตอนนี้ผมก็เดินออกมานอกพื้นที่มหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Harvard Square ครับ Harvard Square เนี่ยเปรียบเสมือน City Center ของ Harvard เลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ารอบๆตัวผมเนี่ยจะมี Facility หลายๆด้านประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนี้จะเป็นพวกร้านอาหาร พวกตลาดและก็ผับบาร์นะครับ ทางด้านขวามือของผมตรงนี้จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ทางด้านตรงหน้าผมนี้นะครับจะเป็นสถานีรถไฟครับสถานี Harvard นะครับ และจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวมหาวิทยาลัย Harvard นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ